สวัสดีครับ พบกับเซ่งฮวด Channel ครับวันนี้
มันไม่เห็นยังมัน
มื้อนี้เขามีเกมมาเล่นครับ
หอดมันหอดมันเอา
เกมยัง
มันไม่ยังเห็น
เกมยัง
อันนี้ อธิบายเกม
เออ
กินแล้วครับ
นี่นะครับ
โดนโดนโดน
ไผตั้งไผตั้งรับเศร้าไผมาตั้งตุ้ย
นี่เด้
ไผมาตั้ง
เออให้มาตั้งป๊าบเข้าไป นี่แนวนี้
คนเขาคนเดิม
เอาเริ่ม
เข้าใจกัน
ไป
เดี๋ยวนี้เรียนนิดๆหน่อยๆจะว่าหิวเหล้าหรอ
ไป
คนแรกของตุ้ย
คนแรก
ขาดเงิน
น่าจะยากขนาด
กูอ่ะมันบ่เกี่ยวมันบ่เกี่ยว ขึ้นหน่อยแท้เอาถึงคนสอง
มือหน่อยเนาะ
ไอ้จอบตัวเขาโอ้ย
ผมบอกตอนสอบมึงบอกว่าผมพี่ตั้งโดน
ไม่โดนนุ่งไม่โดนด้วย
มา เดี๋ยวเงินเศร้าครับ
เอาตุ้ยตุ้ย
เหี้ยตัว
โอ้สอบเวลาสอบคือไดวะ
นี่
ที่ใช้มือให้มา
โอ้ย แปลกก็เหม็นเนาะวะ
ไปมา
แบ่งจะเอาซ้ำอีกเด้อ
ไทยตั้งสองรอบติดเอาไปร้อยหนึ่งนะครับ
เฮ้ย นิดเดียว
เฮ้ยมันคือเลยวะวัดสองมันคือเนี่ยเอาน้ำออกอีกวะนี่
เออ
เต็มเลย
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยมึงรับอย่างขนาดมึงดิ
เอาท่าเข้าไว้นำนี่
เอาเดี๋ยวผมเสียให้เล็กหน่อยเบิ่งจักรอบหนึงนะ
เตรียมบีบไปโดนมา บีบไปบีบไป
ไว้ให้เบิ่งโอ้สมบูรณ์เด้อ
โอ้
เฮ็ดให้มันเบิ่งเอ้าเริ่ม
คือ
ยังนี่เดี๋ยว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 มึงถ่ายยังนี่
ตาตัวเจ้า
มันกินรอบ
เฮ้ย
โอ้กลบุดี
ผมเกี่ยวกูยังเฮ็ดตั้งอยู่หันนะเจ้า ไป
โอ้ยยังวะ
ให้คุณละสามรอบ
เฮ้ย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 โอ้ยมือกูหน่อยเว้ย
เด้อมาเด้อมา มันมุมเก่าต้นมุมใหม่ เฮ้ย
เฮ้ยบ่เห็นบ่เห็นบ่มีกรรมการ
นี่มาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กรรมการบ่เห็น
นาน
นี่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 
ให้จริงแจกจริงครับให้จริงแจกจริงเซ่งฮวด
นี่นี่
Channel
ถามว่ามากได้อีกรอบ
มาหันยอซื้อ
อีกพูละสามอันนี้สอง
อีก ผู้ละหารอบ
เฮ้ยมึงก็สิเอาท้ายแท้ บริษัทสวนเงินได้บ่เนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
นี่
เอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
นี่
เอาละ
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 มาเท่าจะมาแล้ว
เอาละ
เฮ้ย ใหญ่เอ้ย
เอา
โอ้มันเสยวะ
สมัครตั้งพี่สมัครตั้งรับไปลอยเด้อ
มันเสยวะ
รับคูณ2 40เนาะ
เออ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
สองรอบทิศ
สองเทือครับ
นี่
โอ้
ครับผมให้จริง
มันจะข่อย
ครับ
แจกจริงครับเซ่งฮวดเซ่งฮวด
ตัวนี่
Channel
ทำให้เด็กมันดู
เว้ยได้เบิ้งเลยว่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยว่ากันไปสอบ โกงได้ดิโกงได้ดิ
มีการ
เออ
เงินสิเบิร์ดเร็วเร็วเร็วด้วยยังไม่ได้เขาเนี่ย
ชอบชอบ ชอบไปแล้วเลย
โอ
โอ้
้
พี่สองพี่สองโอเคโอเค
นี่
มาแล้วมาแล้ว
นี่
มาแล้วมาแล้ว
นี่
นี่รอบแรกเราตั้งรอบแรก
นี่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 
เอามา
นี่
บ่มีหยังเห็ดพี่น้องห่อนแห้งแม่เอ้ยฝนฟ้าก็บ่ตกโคตรอีหลี
เออ
โยกมาใส่ตีตุ่มเลย
เออนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมาก
สาวเที่ยวติดเฮ็ดเห็นหนอนเบิ่ง
โอ้ย
โอ้ยเอาไงเลยเอาไงเลยเอาไงเลย
ผมควายน้ำผมควายน้ำจะมาห่อน
กระทิ่งตัวนี้
เอา รอบคนสุดท้ายตุ้ยรอบสุดท้ายพ่ออันสุดท้ายคนสุดท้ายแล้วถ้าได้เบิ้ลสอง
บักตุ้ยผู้เล่ มึงแม่นบ่
เบิ้ลสอง
โอ้ย
นี่เบิ้ลสอง
นี่
โอ้ที่หลัง
นี่
ที่หลัง
ที่หลังดังกลัวเว้ย
ที่หลังลังกลัว
ซ้ำกัน
เว้ยมาก
เงินมันเหลือ80นะครับ ผมเสียสิ่งกันพูดรอบเลย
คนละรอบเลยเอาไอ้ตุ้ยก่อนตัว
ต้อง ในรอบเนี่ยต้องตั้งคนเดียว สิเริ่มไผ
มาผมก่อนก็ได้วะ ว้า
อ้าวชอบ นี่ชิ่งเบิดเลยนะรอบเดียว
รอบเดียวมันนี่ต้องตั้งไว้หน่อย
เออ ถ้าตั้งเอามาอีกถ้าตั้งซ้ำกัน
ถ้าว่าคนมาตั้งเอามาบ่
เอาตุ้ย
โอ้ยเอาละเพื่อความหวังหมู่บ้านนะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรต่างๆเรื่องเขาจังเลยน้องอีกเด้
เฮ้ย
ว้าย
เอาไหม
เอาไว้เบิร์ดครับ
เฮ้ย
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 เอา
เฮ้ย
ผมอีกคนนี่
เอา
เราโยนอย่างเดียวมันคือฟืบมันคือโป๊กลงเลยวะ
สูตรเนาะหมอนี่
โอ้
เออ ไปไปจอบไปจอบ
เมาแป้งเลยช่วง
มา เฮ้ย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาเฮ็ด
ยังวะ
โอ้ย
รางวัลมันเป็นของข้า
หายใจหายใจ
รางวัลมันเป็นของข้าแล้วรอบนี้ถอยดิถอยดิ
เฮ้ย
เออ
เอาน้ำหนักเอาน้ำหนัก
โอ้ย
ยังไม่มีไฟจากคนเดียวเลย เอา
เอามัน
บ่มีดอกโอ้ยบ่มี
เอา
บ่มี
กล่องบ่เห็นได้เมื่อกี้นี่
โอ้ยบ่เห็นจังได๋
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังวะ
เปิดเปิดเปิด
โอ้ย แป้ง
หอมหอมมาแบ่ง
แป้งนอก
แป้งเน่า ว่าหวังของหมู่บ้าน
เฮ้ย นี่
นี่ลาตัวทั้งเบิร์ดครับ
ไอ้จริงอย่างจริงครับซึ่งว่าเจเดียว หาติดตามคลิปหน้า เพิ่นสิหาหยังมาให้เบิ่ง
หาเรียนแบบ เรียวๆมันหอยมันเอาเนาะถ้าแปลงกันเหงื่อ
สบายสบาย
มือผมบ่โดนเพราะว่าผมเห็นโซ่เล็กหน่อยเข้าไปแล้วมันกับใหญ่เอานะครับ
โอ้ย มันมีแปลก
เอาสิปิดคลิปแล้ว นี่สวนผมเอาเดี๋ยวปิดคลิปแล้วสิให้ส้มบรรยากาศหน่อยนึงพระอาทิตย์ตกดิน
ต้องว่ากัน
อย่าลืมกด
กดแชร์
กดไลค์
กด Subscribe
เสียงหัว Channel
กดกระดิ่งติ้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 ง
เบิ่งให้มันจบในซุ่มสู้น่ะ
โพสคลิปยังมันยังสิเตือนนะ
กดนำจิ้งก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 ิ้งขอบคุณครับ
ยังบ่แล้ว
ไป บรรยากาศจะมาทั่วเขา ย่างไว้หน่อยหน่อย
โอ้ยฝนบ่ดี
ครับ
ก็เรื่องมาก
สวนผมครับ
นี่ของเท่
ไอ้วิทย์น้ำมันมันเลย
เปิดอะไรบอก
น้ำมันมันเลย
ปั่นตู้ทางที